ครับผม
ไอ้เมื่อยเอาชื่อปะส่งให้
ค่าหาจากเลขไอดีเก่าเขาอยู่ค่าถ่ายรูปไว้ตอนไปเจอตัว
เออ
ทำไมมันเปลี่ยน Discord หรอวะ
แล้วไอ้คนนั้นยังไงโอเค
เออเคยว่ากัน
ไม่รู้ว่ะ
ถ้าสงสารก็สงสารแต่ก็ไม่ได้ขายก็ไม่ได้
ครับผม ไม่เป็นไรครับ
ไม่ใช่คุณ
เอาล่ะครับคุณจอน
แยกย้ายไปด่าข้างนอกไป
อ๋อไม่อ๋อผมไม่ด่าเขาอยู่แล้วครับ ผมชอบเขาอะ
ให้จอนด่าบ้าง
เดี๋ยวพากลับไปคืนที่รถไอ้สองคนนั้นอยู่ไหน
อ้าวเปิด story กับผมต่อเลยไหมอุ้มเอ๋อไหมกล้าเปล่า
อุ้มเอ๋อเลย
กล้าไหมเปิด story กับสภาต่อเลยไหม
เอ๋อผมทำไม
เอาป่ะเอาก็เล่นก็เล่นก็เล่นให้สุดดิ
คุณอยากเดี่ยวผมคุณมาเลย
ก็นี่ไง1-1ไง story 1-1 story 1-1
แล้วผมไปดู
ได้ครับ
อุ้มเอ๋อเอาป่ะ1-1อุ้มเอ๋อ
1-1กับผมเนี่ย
1-1อุ้มเอ๋อดิอุ้มเอ๋อดิของมีหรือเปล่าหรือว่าจ้อนอยู่
อ๋อจ้อนให้ฮะผมมีของจ้อนให้เอาไหม
ตัวจ้อนจ้อน
เลื่อนว่ะ
เอาไหม1-1อุ้มเอ๋อเอาไหม
คุณวิกจะเอาผมไงผมก็ให้1-1นี่ไง
ก็มาดิใกล้ยังไงก็มาดิ
เอาได้
ก็มาดิ1-1ก็มาดิ
โอเคครับงั้นไม่มีปัญหาครับ
ข้างหน้าเลยครับหัวกันเลยครับ
ตั๋ว300นะ
พี่จอนคงไม่ต้องถึงที่หรอมั้ง
500ครับ จอน500
จอน5,000
โอ้ยมองไม่เห็นมองไม่เห็น
พี่จอนจะลด
อันนี้ไปไหนครับไปไหนไปไหน
แต่มันมองไม่เห็น
โดนลงครับตังไม่มี
โอ้โหจะลงที่ใครเนี่ยว่าจะลงสักหมื่นเนี่ย
ไหนขี้เลือนไปไหนแล้วอ่ะ
ขึ้นมา
นู่นนู่นนู่นด่านฟ้าข้างบนดีกว่าปะนอก safe zone เนี่ยปะ
คิดไงเนี่ย1-1นักฆ่าเนี่ย
ไอ้มวงไอ้จอนมึงหัวกันเลยกูดูตรงนี้ เดิมพัน
เอ้ยผมจอนหนึ่งเลย
มันออกจากโซนแล้วเหรอ
จอนผมขอบคุณทุกกำลังใจนะ
เออว่ะยังไม่ออกว่ะยังไม่ออก safe zone ว่ะ
เอาได้เล่นได้ตอนนี้ให้เล่น
โอเค
ได้โอเคตามนั้น
เดี๋ยวเรานับก่อนเปล่านับก่อนเปล่า จะเล่นไม้หรือเล่นอะไรเนี่ย
เอาประเทศอาวุธเว้ย
เจจางก่อนเจจางก่อน
ครับผมอยากเล่นหมัด
อันนี้อยากเล่นไม้อ่ะ
เอาประเทศอาวุธครับประเทศอาวุธครับอยากจะเล่นอาวุธก็ดันมาครับ
เอาคุณ
ก็1-1ผมไม่ได้ลุมนี่
ไม่มีความเป็นลูกผู้ชายเลย
ก็1-1ไม่ได้ลุมนี่ เอ้าผม
อินซีแดงรับไม่ได้
เอ้าก็ห้าวท้าเองไม่ให้เหรอ
ไม่โอ้โหนึกว่าจะหมัด
เอ้า
ก็มีอาวุธอะก็มีอาวุธอะเออทำไมอะ ทำไมอะคือจ้อนหรือยังไง
ทำไมอะ
เออหรือจะไปฟาร์มก่อนไหมไปฟาร์มก่อนไหมหรือยังไง
เออก่อน
ประเทศอาวุธนะ
ก่อนดีไหม
ตายก็ไม่ต้องห่วงบอกว่าหมอมาชุบหมาไม่ต้องกลัว
เอาทุกคนหลบก่อนครับเอา หลบก่อนครับ
ทุกคนหลบทุกคนหลบ
พี่โด
ตอนนี้ผมอนุญาตให้เล่นได้
ตอนเช้าได้ป่ะพี่
แค่คู่นี้นะจำไว้ก่อนนะแค่คู่นี้เท่านั้นนะเฮ้ยเล่นตรงเนี้ย
แล้วมีคู่อื่นอ่ะ
คู่อื่นไม่ได้อันนี้เขาคาใจเขาคาใจ เอาเร็ว เอาเร็ว
คิดไงเนี่ย
โดดยงโดดยง เอาดี เออ
ลงเลื้อนบาทนึง
เฮ้ยเลือนแม่งเอาอ่ะ
เป็นมวยนี่หว่า
มันเป็นมวยอ่ะ
เอาหน่อยจอนเอาหน่อยติดมุมแล้วชิบหายติดมุมแล้วเออ
รุ่นบ็อกซิ่งเปล่า
จอนหมดขี้ที
เฮ้ยเองต้องทำเสียงหล่อด้วยดิพ่อหนุ่ม อ๋อ
อ้าวไอเหลือนตายแล้ว
เรียบร้อย
หมอมาชุบหมาหน่อยครับหมอชุบหมาหน่อยครับ
ถ้าจะแก้มือก็ไปทำอาวุธแล้วก็มาตีกันจะได้แฟร์ เพราะประเทศนี้ประเทศอาวุธไอ้หนุ่ม
ก่อนหน้านี้จะต่อกับมันปะ ต่อได้ ต่อมันก็แอบอยู่ดีอ่ะ
เรียบร้อย
หมาตายอีกแล้วหมาตายตัวหมาตายตัว หมอชุบหมาหน่อยครับ
ผมลงพี่จอน5,000ครับใครเสียครับ
ใครจ่ายพี่จอนครับพี่จอน
ไม่รู้ครับ
10,000
แทงพี่จอน5,000ครับใครเสียครับ
แทงพี่จอน10,000
เจ้ามืออยู่ไหนเนี่ยโอ้
พอแล้วผม
จอน10,000
แทงก็ไม่ได้แทง
ไม่อยากทำเด็กถ้าอยากจะเล่นจริงๆก็ไปทำอาวุธหรือไปทำแก๊งมาเล่น
ไหมไปฟาร์มไปหาเงินก่อนไหมค่อยมาห้าวใหม่
ไม่ครับ
ตามนั้นแหละครับ
ยังไง
ครับผม